<laughs> ยังแจ๋วอยู่ กับสูตรนี่ ถือว่าไม่อดครับผม พอได้ต้มครับ <laughs> ตัวก็พอใช้ได้เลยนะครับ โอ้โห มาอีกแล้วครับ โอ้โหตัวนี้ตัวแจม ดูเฮ้ ตัวนี้ใช้ได้ครับผม <laughs> สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานา เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาออกมาตกปลานะครับแต่ พอดีวันนี้ก่อนตกปลา ผมเอาปลานิลสดๆมาด้วยนะครับ แล้วก็มัดติดกับเบ็ดไว้เดี๋ยวผมจะมาลองตกปูดูว่า ปูจะกินของเราหรือเปล่าแล้วก็ ถ้าปูกินนะครับ เราก็จะใช้สวิง ตักเอาเพราะว่าหมายนี้นะครับครั้งที่แล้วแม่บ้านเขามาตกบอกว่าปูตัวใหญ่มาก แต่ก็ไม่สามารถยกมันขึ้นได้ นี่ครับผมเหยื่อที่ผมใช้ก็เป็นปลานิลนะครับ นี่เป็นหางปลานิลผมตัดออกมาเมื่อกี้ ครับผมไปลองตกกันดูเลย ผมก็จะหย่อนทิ้งไว้แบบนี้นะครับเดี๋ยวพอปูมาลากผมก็จะค่อยๆยกแล้วก็ ใช้สวิงตักเอา เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หรือไม่ได้ ไม่เคยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองมาลุ้นกัน นู่นครับทุ่นเราเริ่มกระดึกกระดึกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าใช่ปูหรือเปล่า อ๋อ โดนแล้วครับโอ้ย <laughs> ได้ <laughs> มาแล้วนะครับ หนึ่งตัว นี่ ครับผม นี่ครับเหยื่อ <laughs> และนี่ครับ โดนแล้วนะครับ หนึ่งตัว นี่เลย โอ้โห สูตรนี้ใช้ได้ครับผม นี่ <laughs> แจ๋วครับ โห จ้าบเลย <laughs> ก็สูตรนี้ก็พอหากินได้นะครับ ถึงขนาดไม่มีลอบก็เขาก็ยังสามารถที่จะปูได้ ไปครับ เดี๋ยวลุยกันต่อ เหยื่อเรายังอยู่ <laughs> แจ๋ว ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะครับ เมื่อกี้นะครับ เห็นมีกลิ่นเนิบๆอยู่ ไม่รู้ว่าตัวยังอยู่หรือเปล่า โอ้โห มาอีกแล้วครับ <laughs> โดนอีกแล้ว <laughs> นี่เหยื่อเรา เดี๋ยวไว้ที่เดิมนะครับ เดี๋ยวไปที่เดิม นี่ครับ <laughs> มาอีกแล้วนะครับ นี่ นี่ครับ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอใช้ได้อยู่ โอ้โห จ้าบเลยนะครับ มาแล้วนะครับ ตัวแรกเราอยู่ในนี่ <laughs> มา อันนี้ตัวที่สอง สองตัวแล้วนะครับ แจ่ม <laughs> ก็วันนี้นะครับ ผมก็มา ออกหมายมาแก้มือให้กับแม่บ้านนะครับ ที่ว่าแม่บ้านตกแล้วก็ กิน แต่ก็ไม่สามารถที่จะเอาได้ ก็วันนี้ผมมาจัดให้ ถือว่าโอเคนะครับ ได้มาแล้วสองตัว ไปครับ ผมทงไว้อีกหนึ่งคัน ก็ตั้งใจนะครับ วันนี้ว่าตั้งใจจะมาตกปลา ก็เลย เปลี่ยนจากตกปลามาตกปูนะครับ <laughs> ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งคัน เมื่อกี้นะครับ คันนี้มีลากอยู่ แต่เราลองดูว่าตัวยังอยู่หรือเปล่า หรือว่า ไปไปแล้วมั้ง แล้วเมื่อกี้อะไรลากอะ <laughs> ครับเดี๋ยวคอยใหม่ครับ ดูใหม่เมื่อกี้หลากอย่างดีเลย รู้ตัวไปไหนหาย <laughs> ครับ ปูกินแล้วครับอันนี้มาดูกัน เอาได้เปล่า นี่นี่นี่คุณวิ่งไปยืบยืบยืบเลยนู่น ตามลงไปใกล้ๆ ตามลงมาใกล้ๆ ดูกันครับว่าจะอยู่หรือไม่อยู่ โอ้โห มาอีกแล้วครับ โอ้โหตัวนี้ตัวแจม ดูเฮ้ ตัวนี้ใช้ได้ครับผม <laughs> นี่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  นี่ครับผมก็เหยื่อที่ผมใช้นะครับ ก็เป็น ปลานิลที่แม่บ้านก็เตรียมไว้จะถอดนะครับ <laughs> ผมก็เลยขโมยตัดมาเป็นแบบนี้เลยนี่ดู นี่ แจ๋วครับ โอเคครับก็เอาเป็นว่าวันนี้ได้สามตัวเองนะครับมาเดี๋ยวมาดูกัน รวมๆได้ได้เท่าไหร่ ตัวขนาดไหน ก็ผมเตรียมเบ็ดมานะครับเพื่อที่จะมาตกปลา แล้วก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเออ ครั้งที่แล้วมานะครับแม่บ้าน ตกแล้วปูมันมากินเบ็ดบ่อยแล้วก็เอามันไม่ได้ ก็เลยต้องคิดหาวิธีนะครับนี่ หางเข้าไปโอ้โห <laughs> สวยงามครับผม ดู ได้ต้มนะครับวันนี้ <laughs> ถึงจะไม่มีรอบกับเขานะครับก็สามารถที่จะหาปูดำกินได้ก็ ถ้าใครชอบวิธีการทำมาหากินแบบแปลกๆและก็พิสดารแบบนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ครับผมก็ถ้ามีโอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะลองมา หาตกให้ดูใหม่นะครับ ก็วันนี้ก็ ใช้เวลาไปพักหนึ่ง ตามแค่นี้เอง <laughs> ดูเว้ย สุดยอดอะ <laughs> ครับผมก็เป็นวิธีการทำมาหากินแบบใหม่ๆนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะลองเอาไปใช้ดูก็ลองดูได้นะครับครับผมมันหมานครับ <laughs> หากินแบบแปลกๆพิสดารแล้วเจอกันครับ